ชียงใหม่มีคลิปคลิปหนึ่งที่หลายคนเห็นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เสียงแตกนะ
ครับ
ก็เป็นคลิปโคโยตี้คุณผู้ชมคะเต้นโอ้โหเอวพริ้วมากเลยนะ หลายคนบอกว่าเต้นแบบนี้มันยั่วยวนเกินไปหรือเปล่ามันไม่เหมาะสม แต่บางคนมองว่ามันก็ปกตินะ ไม่เห็นมีอะไรน่าเกลียดเลยเอาไปชมคลิปนี้ดูค่ะ โอ้โห เต้นเอวพริ้วเลยคุณ
ไอ้ยานี่เขามาด้วยกันหรือเปล่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆ คนที่ไปแถวนั้นก็หันไปมองตาเดียวกันเลย
เป็นโคโยตี้จ้างมาแล้วนี่เป็นลูกค้ากำลังนั่งกินข้าวนั่งสังสรรค์กันอยู่แล้วไม่รู้พี่เสื้อขาวคนนี้
ค่ะ
มากับแฟนหรือเปล่าแฟนอยู่ตรงไหนมีแฟนแล้วยังก็ไม่รู้เป็นห่วงเป็นห่วง
ถ้ามากับแฟนนะแฟนถึงขั้นค้อนเลยนะเธอมองตาเป็นมันเลยนะ
เออ เออ โอ้
คือร้านอาหารนะคะ ริมแม่น้ำที่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขามันมีโต๊ะตั้งกลางไว้ตรงผู้ชมคะเห็นไหมก็จะมีสายน้ำเนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่ท่องเที่ยวที่หลายคนบอกว่าไปแล้วสนุกสนาน เพราะมันมีทั้งอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็มีโคโยตี้มาเต้นเชิญชวนแบบนี้แล้วค่ะ แม่เนี่ยสายสะโพกที่หน้าของลูกค้าเลยนะ คลิปนี้แชร์ออกไปปรากฏว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็มองว่ามันไม่เหมาะสมมันเกินงาม เพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันมีเด็กด้วย เกรงว่าทำแบบนี้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีคุณผู้ชมเห็นไหมคลิปแบบว่าคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะอ่านไม่ทัน ส่วนใหญ่ก็แบบเชิงบอกว่ามันไม่เหมาะสมอะเด็กเห็นเดี๋ยวเด็กจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างอีกเกินงาม ยิ่งช่วงนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะ ควรที่จะทำอะไรที่มันเป็นประเพณีที่สวยงามมากกว่าค่ะ
ครับนะก็เป็นต่างมุมนะครับแต่ที่แน่ๆวันนี้ช่วงบ่ายทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วไปคุยกับเจ้าของร้านด้วยคือเจ้าของร้านเขาก็ขอโทษนะ
ค่ะ
ขอโทษสังคมที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยและอธิบายว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าจ้างโคโยตี้มา entertain ลูกค้า ก็แต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ไงมันต้องเปียกไม่ใช่เหรอคุณสจี
ก็ไม่ได้แบบว่าเขาบอกแบบนี้นะ
เออ
ไม่ถึงขั้นแก้ผ้าแต่แบบว่านุ่งแบบเสื้อสายเดี่ยวกางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ให้เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคือเอาไม่เป็นไรก็ขอโทษสังคมแล้วกันเดี๋ยวต่อไปให้แต่งชุดไทยมาลำเลยรับลูกค้าก็ได้
ค่ะ อันนี้พูดประชดหรือเปล่า
เขาพูดจริงเจ้าของร้านพูดแบบนี้แต่ไม่รู้ประชดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ล่าสุดบ่ายวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ แล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านแล้วคุณผู้ชมคะลองฟังเสียงอีกครั้งนึงค่ะ
แต่ผมเห็นว่าลูกค้าเขาเอาทิปมาให้น้อง น้องก็เลย อาจจะไป entertain อะไรมาเนี่ยพี่ก็เลยเกิดภาพอย่างที่ทุกคนเห็นเกิดขึ้นมาใช่
ที่เจ้าของจากนี้ไปจะยังไงต่อนะไอ้เรื่องของ
ก็จากนี้ไปก็เหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ต้องเกิดขึ้นแล้วมันต้องใช้คำว่าต้องเลยมันไม่เกิดขึ้นละที่เหลือก็วันเสาร์ที่ถึงก็จะแก้ไขโดยการ เอานางรำ มาฟ้อนไทย 4-5 คน เอาใจแม่ยกหน่อยเผื่อสถานการณ์จะดีขึ้น
อ่ะบางคนบอกว่าเอ๊ะประชดหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวแทนผู้ประกอบการเนี่ยเขาบอกว่าอ่ะจากนี้ไปเขาจะกำชับร้านอาหารทั้ง 17 ร้านที่อยู่บริเวณนี้เนี่ยบอกว่าต้องดูแลทำอะไรก็แล้วแต่อย่าเกินงามนะ ขณะที่ทางปลัดฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่อำเภอแม่ริมก็ย้ำว่าจริง ๆ แล้วไม่ได้ห้ามไม่ให้มีโคโยตี้นะ แต่ทุกอย่างต้องอยู่ในขอบเขต ไม่มีพฤติกรรมที่ส่อไปทางลามกอนาจารนะคะหรือว่าขัดต่อศีลธรรม ส่วนน้องโคโยตี้ในคลิปวิดีโอเนี่ยเห็นบอกว่าทางตำรวจสภ.แม่ริม จะเรียกมาสอบปากคำหากพบว่าเข้าข่ายอนาจารก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับไปนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ